สวัสดีครับ ผมนายจักรพรรดิ บุญรัตน์จากโรงเรียนสมเด็จพิทยาคมครับ อยู่บ้านอย่างสร้างสรรค์ของผมนะครับ ผมจะชอบเขียนโปรแกรมและก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูสิ่งประดิษฐ์ที่ผมได้จากการหัดเขียนโปรแกรมนะครับ สิ่งประดิษฐ์นี้ผมให้ชื่อมันว่าระบบเปิดปิดไฟผ่านสมองกล IoT นะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า
การทำงานของมันนะครับ อธิบายง่ายๆเลยก็คือ เราจะทำการเขียน source code แล้วอัปโหลดลงตัวสมองกล IoT ครับ แล้วมันจะทำการสั่งการตัวรีเลย์ที่ทำหน้าที่เหมือนคัตเอาต์ครับ เพื่อทำการตัดและต่อวงจรครับ แล้วตัวสมองกล IoT มันจะทำการลิงก์กับมือถือผ่าน Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ต บนแอป Blynk นะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถเปิดปิดไฟผ่านที่ไหนก็ได้ ขอแค่มือถือมีอินเทอร์เน็ต และตัวสมองกลสามารถเชื่อม Wi-Fi ได้นะครับ
ประโยชน์ที่ผมได้จากการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือจะเป็นการฝึกสมองเรานะครับ ฝึกสมองในกระบวนการคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน และก็การคิดอย่างมีเหตุมีผลนะครับ แถมยังสามารถฝึกสมาธิได้ด้วยนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ Stay home stay safe COVID-19